สวัสดีครับผม ตอนนี้ก็อยู่กับช่องลูกอีสาน Thaiban Kho Bon อยู่แล้วครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้มาพบกับบาวบาสนะครับผม
อ่าตอนนี้ผ่านดวงครับผ่านดวงกำลังสิเลื่อยใหม่นะครับ เลื่อยใหม่เอาต่อครับ
เออโน่นปิดมึงไฟเด้อมันแตกเด้อ
ผุนครับห้างต่อครับ เทิงปลายใหม่ครับ
ไม่เห็นดอก
เออปิดไฟปิดไฟเลย
บ่บ่ฮู้ว่าจะเห็นหรือบ่เดี๋ยวซูมให้เบิ่ง ปั๊บ
นี่โอ้แตกแล้วแตกแล้ว
โอ้โหสูงมากครับ
โอ้ยเขียวลงอย่างไรเลย
อยู่ปลายต้นไม้แล้วครับ
คอยไหลลงดิ
นี่จะมาทายมันข่อยนี่นกจังเห็นเห็นทางมันเลย
ใช่
เออจะเปิดไฟหลายเจ้าคน
ตอนนี้กำลัง ทำการเลื่อยใหม่นะครับ เพื่อที่ ให้ต้นไม้หักลงมาเฮา เสียวห้างมันไปเลี้ยงนะครับ
ที่ใส่กันเนี่ย
ไปครับ
จะคอยเบิ่งอย่างนี้
โอ้ เลื่อยต้นใหญ่เลยเลย แม่นซื้อต้นนี้หรืออยู่
เต็มห้างเลยเอาดิแม่
ออกแตกหลายบ่
เออเอาก็ไอ้
ใช่
มันเจือนเนาะ
เบาดิ เดี๋ยวลองให้มีมาเลยจ้ะ
คุณนะครับห้างต่อครับ เอาโอเคครับเดี๋ยว ตัดภาพตอนเพิ่นเลื่อยแล้วเลยไปเลยครับ
นี่
พอเห็นมันขาดอยู่ตันดันไหนให้มันขาดกูตัดต่อ
ไปครับ ตอนนี้กำลังสุกครับ ไก่ขาแล้ว ค่อยๆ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 ปิดไฟครับ
นี่ไปตั้งเราจะตัดเอาเครื่องนึง
ครับผมตอนนี้ก็โคนกบลงมาแล้วนะครับ
เต็มไหมเลย
แต่ว่าบ่สามารถที่จะอุดหูได้ว่าแม่มันแตกหลายแห่งครับ นี่ครับ
บกกันยาวแห้ง
ตัดลงมาเรียบร้อยแล้ว
กูบกมันมันอยู่ขาวอีก
<laughs> เหลือแต่ให้แม่มันเขาหั่งเบิดครับ ที่นี่ก็ไปอัดหูมัน โอเคครับ ถ้าไปลุ้นพร้อมกันตอนแม่เขาเบิดครับ
จะเปิดให้ครับ
พอดีโอเคบ่ให้เขาอยู่บ่
ขอขอไปแล้วครับ ปาดออกมา
มาแล้ว
ย่ามั้งครับ ตอนนี้เขาเบิดเลยครับ
เจ้าต้องขามันลงไปตรงเครื่อง มันติดหนวดบักฮาน
อ่า เขาไปเบิดแล้ว ยับไฟออกอีกนิดนึงมันมันมันเห็นมันแจ้งผมครับ
เท่มา
มองสียังเห็น
โอ้ยมันเหมือนพูดเอาเข้าใจนะเออประมาณนั้นนั่นละ เขาไปเบิดแล้วครับ
อุณหตัดเด้อช่วงนี้ตัดเด้อ
โอ้ยตัวนี้ผู้ดมบาดมันจัง
พี่พี่พี่
นะครับตัวกันกันหายใจครับ เอาละครับใกล้แล้ว
หนูแม่นคือไง มันคือแบะเลย
เอาเลยครับ ฟึบเรียบร้อยครับ
เอา
เช็คเมียตั้งขางก่อนเช็คเมียตั้งขางก่อน
ปีนหูเรียบร้อยครับสำลีปีนหูเรียบร้อยนะครับ
โอ้ยรถตู้
ตอนนี้จะใส่ ตอนนี้ใส่กระดาษกาวได้ครับ
เหมือนโน้ตผมมีอยู่เออดึงออกเลย
ตอนนี้ใส่กระดาษกาว ตีทับอีกรอบหนึ่งเพื่อความมั่นใจครับ ครับ
ที่ดีๆดีเลย
อ่าโอเคครับ
แก้วแก้ว
เรียบร้อยครับเรียบร้อย
ไปตัดก่อนยังแบกไปไปแบกไปเดิมอีก
เออ
ไปไป
นัก
งานแบบ
อ่ะ
ขนาดเลย
นี้ต้องฝากเฮ็ดได้มันสินอกก่อน
หรือเฮาสิอันตัดเอาแต่อันนี้ป่ะ
นี่แล้วตัดเอา
เอาวีเครื่องหนึ่งพี่ดิ
ตัดใส่
ใช่ละเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงของเก็บของ
เอาละครับ
ถ่ายรูปกันถ่ายรูปกันไปโอ้
โอ้ย
ไฟลูกไฟลูกไฟลูก แชะเนี่ย
<laughs> ถ่ายรูปพร้อม
อันนี้อันนี้เขาพ่อเห็นไหม
สิทำการเรือนะครับเพื่อแบกไปให้มันได้ง่ายๆครับที่นี่ก็สิเอาไปไกลครับต้นไม้เอาเลยครับ
บอกเลยลองดู บอกบอก
นะครับ
เออนี่นี่
นี่สูงแล้วนี่
เออนะ
อ่อนมา
ไปแย่งไฟมา
เหตุการณ์เลื่อย
ไปแย่งไฟมา
เพื่อจะเอาไปกลายไปกับต้นไม้อีกต้นหนึงนะครับไปครับ เรียบร้อย
ให้เราไป
ไป
ไอ้นี่
แบกแบก
มันนักนะ
เดี๋ยวเอาน้ำให้กันเลยไปไปไป
คือว่าแตงกิ่งในแถวนี้
บอยนั่นละเอาไป
เอาไปคุ้มเลย
ไป
ไป
ไปคุมเอาได้กลัวล้างให้แป้งดอกอย่าอย่ามึงหัก
มาดักแมง
ไป
โอ้นักอี
เดี๋ยวเอาก้อนให้เลย
ไอ้ไอ้นักหรอก
ได้ปะ เอาครับเสียเอาไปเบิดงานเลยนะครับ มันแบกบังไฟขึ้นหานครับ
กวาง
ไปใหญ่ตำเลย
ไปตั้งหลังทีละ
ท่านห้างแตงก็เวียนอีกเลย
ออกไปทีละ
ไปเลยเออบ่บ่นักบ่ได้ดอก
ได้ปะผู้เดียว
มองนี่เอาดี
ระวังนะครับนะ
ปลาจมหลังหมัด
ไปครับ
บ่จะไปอีกไปอีกมันติดคน ไปอีกแม่งนายอีกคนที่แบกไฟยังได้
ว่าที่กูรู้มึงเนาะ
แบกแล้วครับ อ่ะ หาไปเบิ่งตอนไก่หอดนะครับ
เอาเอาหนามไปก่อนเนาะ
เดี๋ยวก็มาอยู่หลังว่ะ
ไปครับกำลังลำเลียงไปนะครับ โอ้โห มีห้างต่อครับ แบกไปแล้ว <laughs>
ทีมงานปลากงใหม่
มันย่างดอกป่า
โอ้ยคือจะโอนแหน่แห้งแค่นอก
ยางเห็นแต่ขาเห็น
คือยิ้มส่งนี่วะ
เบาเบาตุกไม้
ยกขึ้น
มันยกขึ้นมาสีเบียก
ยกขึ้นเอาตังไปเลย
ครับผมตอนนี้พบปัญหาครับ
เอาขึ้นเอาตัง
โอ้ย
ยางมาดีๆแล้วห้างแตกนะครับ
ไปเลย
เอาว่ายกยกยก
ยกขึ้นมายกขึ้นมาอย่าไปให้อยู่
ตอนนี้ก็สิโอซาเอา แบกไปมันหอดหมองมันนะครับ
เลยมาเลยมามาเลย
ไปค่อยๆค่อยๆ หาดีดี
ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
ไป
มีไหมมีไหม
เออขึ้นมาเลย
ครับผม ตอนนี้เอามาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ
เจ้าวิดไฟตะกล่อง
อ่าโอเคเปิดไหนเลย อ่าเปิดไงค่อยๆนะครับ
คือว่าเสียมาขุดลงดู คือเป็นบ้านหาที่ล่ะ
ตอนนี้ เอาต้นไม้มากลายไปกับกกบกไงแล้วนะครับ
อ่ะหูหูมันออกหมดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเฮียมึงเฮียมึง มึงไปไหน
มึงไปไหนพี่
เอาออกมาไว้เรียบร้อยแล้ว รังมีปัญหาเยอะซะเหลือเกิน
มุนี่มุนี่
ผู้ใดมีคำชี้แนะชี้แนะได้นะครับ
มุนี่มุนี่กันหนึ่ง
มุนี่กันหนึ่ง
ไปเอาไม่เอาเอาเอาออกจากหูเนี่ยบ่เนี่ย
เดี๋ยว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 
นี่นี่นี่เอาเสียงมามาดีไป
มุนดินหลายแหงเลยเว้ย
บ่เสียงเสียง เอามาจะสามสิบเด้อ
เปิงบัด
มินอยู่เว้ย
ไหน
ฝาดเสร็จ
มีอยู่ปะ ตอนนี้กำลังเคี่ยนนะครับ ลำต้นครับ เพื่อยึดลำต่อกับ กับต้นใหม่ครับให้มันอยู่มั่นคงนะครับตอนนี้เป็นฤดูฝนครับ เพื่อลมพายุพายุมามันสิบ่หักนะครับ โอ้โหฝีมือแฮะ
มันอยู่ในส่งเก่ามันเลยได้หน่อยนี่เนาะ
แม่น พุ่นครับหางต่อครับ พันเอาสำลีออกครับห้างแตกแล้วครับ
ตัดเจียว
เอาหั่งมันแต่หั่งเดียวเดียว
จังหวะ
เดี๋ยวผมเบิ่งให้จะแย่งไฟขึ้นรถข่อยสิแย่งไฟดอกข่อยเห็นสัตว์เจ้าเนี่ย นี่มาทางข่อยเห็นสัตว์ดี
อ่า
ตัวมันแตก
ๆบ่ต้องมันแตกแตกขึ้นต้นบ่
โอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับ
อ๋อนี่นี่นี่เห็นแล้ว
สวัสดีครับ